มันลอยมาหลาย
ทางมันบ่เฮ็ดดอกแทนมีแต่เท่ากันล่ะสิเฮ็ดได้แค่นี้
มาเอาเหียมา
เฮ็ดมาสินี่เลย เอามาแค่นี้ ใช่เลยกูอยู่ข้างตื่นเลยกู ได้เลิกข้างได้ตื่น
แต่ไม่ลุงตอกกูสิวานอยู่
ว่าจะพูดเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมึงส่งคนสิบ้านเนี่ย
กูสิวานคนสิโดดลงน้ำอยู่
มันบ่ส่งมันบ่ส่ง
ประเดี๋ยวท่าที่
จำได้เขาก็ตีละประจิต
แน่ว่าแต่สิวานแม่นบ่วันนี้ว่าได้
โอ้ย
โอ้ย
วันหาไอ้คนเฮ็ดหยัง
อย่างนี้ไอ้คนดูหนังคนในปีไม่ตั้งบ่ไม่ตั้งอย่างไอ้
เนี่ยดึงเรือไป
เดี๋ยวเจ้าหูไปติล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสอนวันจันทร์ยุคใหม่ครับพี่น้อง ครับวันนี้มาหล่อปลากลางห้วยครับแต่พอลงมากลางห้วยผัดน้ำตื้น นี่บริคีกันล่อนเลยครับนี่คือระดับน้ำแท้ๆเลย
แบบนี้หากินแบบญาติปากปิด
<laughs> มาหยัดเป็ดกินละ นั่น โอ้ออกเลย
ยัง
บอกไปแล้ว ปีนแล้วปีนแล้วพลุงปีนแล้ว ฮะ พี่น้องเห็นไหมครับเมื่อกี้ครับ มันปีนไปแล้วตัวนี้ปีนแล้ว ไหนเนาะปลามันโดดทันทีตลอดนะครับเด้อเพียงแต่อ่อนบ่ได้เปิดคลิปไปซื้ออ่อนมาเปิดคลิปช่วงท้ายครับเนื่องจาก เฮาบ่มีหญ้าให้ปีนก่อน บ่มีหญ้าให้ปีนก่อนอ่อนเลยมาเปิดคลิปเอาช่วงนี้เอา นัวนี่ก็แค่เอาออกคือซื้อครับ มาพี่น้องครับนี่ตอนนี้เหลือแค่ในเหียเท่านั้นนะครับเด้อเดี๋ยวอ่อนบังด้านหลังครับด่างเฮามันอยู่ปูนอยู่ใกล้ๆพุ่นเดี๋ยวคอยดันมาทีหลังครับ ดันมาเรื่อยๆ ระหว่างทางนี่แน่นอนครับเพิ่นต้องเจอปลาแน่นอนล่ะ ระหว่างทาง ลุงหงอกลงไปแบบบ่มีสัญญาณเลยครับ แต่ลงไปโดดแล้วล่ะ
มันก็ติดต่อบ่
กูยิงหัวมึงใต้ขาต้าหิ
ไปยัง
ดังเลยมาเสียม
ไปเสี่ยม
เอาขากล้อง
โอ้ยแต่พวกปลากิ่งไปยังนี่ ลุงไปทางนอก ไปทางนอกนี่นี่โป้นี่ต้มเลย
นี่วะ
นั่นแหละเอาจำนี่ต้มไม่เด้อ นี่โป้เด้อนี่โป้
โอ้มาบ่ได้ขากล้อง
เกียร์โต้
ฮะ
เกียบ
นี่มันเหยียบโอ้ปลากระเนียง
เกียบโต้
มันอยู่ข้างนอก
เกียบตัวหนา เกียบตัวหนา
เหยียบเมื่อกี้มันเหยียบปลากระเนียงมันอยู่ข้างนอกด่างมันบ่ยอมไปในด่างเตา
อย่าไปเหยียบกดได้ตัวก็มันสิ เสียดเลยไอ้นั่น
เฮ้ยเหยียบไปข้างนอกเป็นป้ากระเนียงแพงด้วย มาตั้งกับเต้านี่เพิ่นกำลังจอนด่างจอนขายเขาครับ
บ่อย
ปลามื้อนี้อ่อนนาค่อนข้างเบาเลย เพราะว่าในด่างสูนแต่ปลาเขาเกยอย่างเดียวปลาใหญ่บ่เห็น
ขาวๆนั่นบอกโอ้ยอย่าแต่ปลา
นั่น เอามาใส่กระสังเจิมให้เป็นอันนั้นเนี่ย
<laughs>
เจิมตัวแรกเนี่ยเอาตัวหมันมันแม่หมันมัน เป็นปลากิ่งครับตัวนี้ครับเป็นปลากิ่งใส่หน่อย
อยู่ขันบ่พอแล้วก็ขากล้องนั่น
เดียวเลยที
เอากระสัง แหกหมันแหกหมัน เจิมปลาใหญ่ ปลาใหญ่นะครับ
ขา
เอาเพิ่นพอปลากิ่ง
ไปแล้วมึง
แม่นบ่
ที่ละ
นั่นกิ่งใหญ่ครับ
เอามาก่อนตัวนึงในมืออีกอยู่
นี่
กำขาดัง
กระสังกระสังเอากระสัง
หน้าตาผมเป็นตาป้าตั้มผม
บอกโจมันเห็นป้าแหลมแรงเลย
กูเก่งไงครับตัวนี้เก่งไงได้เลยนี่ บ่ทันได้ถึงแหได้นี่บ่ทันเอาจริงเลยครับตอนนี้ให้เสิร์ฟก่อน
เอาด้านหัวหน้าเอาด้าน
เดี๋ยวข่อยมีปัญหาอยู่
บ่ครับเอามีปัญหาเราเจ้าเนาะจับมันไม่แล้ว
นั่นเก่งน้อย
ปลากิ่ง
ยี่สิมันได้เขาถึงมองแท้
มาหอดเอาเลยเลย มาหอดเอาเลยมาหอด
ยังผู้ลุงทุกคน
บ่มันว่าหันมันสู้นะจะมีปัญหาที่รู้ว่าไม่
แน่ลุงตอกซูน
ไอ้มันไปแล้ว
แน่
เอาไปคุณแล้วได้คุณมึงอย่าคุณกับไปเลยเขาได้
เอาได้จอดดังเนี่ย
ได้
ก็เขา
เอาขาวด้านไปก่อน
มาเดี๋ยวเพิ่นสิจอดระหว่างนี้ต้องมีผู้ใดป้าตลอดสายครับจังหวะนี้
หน้าตาเป็น
เพราะมันแคบ
ไปหันให้หม้อนั่นถ้าวัดเขาไปหันเลยเนี่ยเขาไป
ถ้ามึงผู้ใดสิได้ป้าก่อนครับ แต่ต้องสาคักเด้มันมีแต่ป้ามุดดิน
พอต้องแม่งไงเดี๋ยวกูเกี่ยวอยู่หรอก
ตอนนี้มีแต่ปลามุดดินนะครับได้ปลาเก่งมันสิลงต่ำๆเลยนะลูก
เจ้ามาตีแหพี่ขันเจ้าจะจับ
บ่จะไปจับมันไว้ให้โต้
ตีแหเลยค่อย
มุดครับโอ้นะพี่สังเกต
ก็ให้
มองแม่
แล้วไปเก่งมัน
มาเอาไปแน่ เห็นบ่ครับระหว่างนี้ต้องเจอป้ายังวะ
ว่าชีวิตดีตีแห
มุดแล้วครับมาท่านเดี๋ยวจริงเลยนี่มาท่านเดี๋ยวถึงแหได้นี่ แต่อย่าไปเร็วกับพ่อทุกคน นั่นใส่ก้างครับ
ให้หลักไทย ให้คุณกระสั่ง
โอ้ปลากิ่งหลายเด้อ
เปิดเลยครับเปิดเลยผู้ติดจอดนี่ไป
หน้าตามันเจ้าผมเป็นตาป้าตั้มกับตั้มเนาะ
หน้าตาผมจะจับป้าเป็นเนาะ
เนี่ยแต่ผมก็งงในงงหอได้ดังวะ
เที่ยงหากินได้ด่างไงถึงต้องไป
โอ้โหคอ
ได้ด่างสมหนา
โอ้โห
หนาทีแล้ว
เออทั้งนอกนะ
บ่เลย
ได้หอได้ดังครับตัวนี้ครับบริเกี่ยวครับแหนะครับเด้อ
ไปเฮ็ดอีหยังมาจัง
ตีต้นตำพ่อบ่
ไม่ไหวในด่างสิ
หรือทวัดต้นตำพ่อบ่
บ่
บ่ตำบ่
แน่นอกด่างเนี่ยนั่นนอกแหเนี่ย
พี่อยู่ไหนพี่มันบ่ไปอยู่บนนี้ดอก
นอก
ข้างๆ
น่านอกแหได้นั่น
ตีแหเข้ามา
โอ้บริยูนี่แหได้ครับ เออน้องครับลุงตอกเหมือนเจอของเลยครับตัวหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวโอนผ้าเบิ้งก่อนเลยเป็นเหยียบไว้แล้ว อันนี้คือถ่ายแหเลยครับ ทางนี้เอาหญ้าออกมาท่านเบิร์ดนำ ตัวงามตัวงามอยู่อ่อนตัวงามอยู่อ่อนมานะ เดี๋ยวรออ่อนเดี๋ยวอ่อนสิป้าเบิ้งตัวงามๆเพิ่นครับ ปลากิ้ง
ปลาขาวเงี้ยปลาเก่งเงี้ย
ตัวนี้ ประมาณ4 ขีดพุ่นได้นี่
นั่นออกแต่บุ้ยออกตอนปลาไทยตัวหนึ่ง
แน่
ตอนออกดูนี่เราผ่านเลย
มันออก
เฮ้ย
หน้าไฟแล้วด้วยตัวหนึ่ง
บ้านไหนเลยเนาะ
เป็นป่าบ่ได้ออกกันเฮ้า ออกกัน
อ้าวบ่ได้พอเอาเลยเด้อ
บ่ได้ออกเฮา
ได้เลยบ่ หมอเลี้ยงอยู่หันบ่ บ่รับป้าเลี้ยงอยู่นี่ครับ
ต้นมด
มา
จะเหยียบเลยดิ
มาหันหลังปีน
มาเฮามาเริ่มกันเลยครับว่าปลาเฮาสิหลายส่ำใด
ตัวหน่อยตัวหน่อยบ่
เนี่ย เอาเลยเมียนเลยเมียนเลย
หลายป้าเนาะตัวหน่อยดอก เอาแต่ตัวใหญ่กัน
ลุงหงอกเพิ่นมาเอาหญ้าออกเพิ่นเอาพอกันหมดเลย
ลงกลางลง
เดี๋ยวเบิ่งทีละคนกันเด้อ
มันก็เหยียบกลางลงไว้
เป็นปลาเก่งคือกัน
เหยียบกลางลงไว้
กูเหยียบแม่ไว้เลย
มายัง ลงอีกแล้วครับ
ปลาเก่งง่าผุดเว้ย
คนหัวงอกัน
โอ้ย เกี่ยวกับถึงซอยไปข้างโอ้ย เห็นแนวใด
เดี๋ยวขมุนานไหมเดี๋ยวถือขวด
โอ้ยกลับไปแล้วปลาเก่งครับ
ตัวบ่ถึงไป
จบเลยง่ายน้ำตื้น
มุนานเดี๋ยว
โต
ใหญ่แล้วพูละโต้แล้วพี่น้อง
เหยียบเต็ม
เอาแล้วบุญ
เหยียบเต็มตีนอยู่นี่ข้างๆเห็น
ไปยังเก่ง
เก่ง
โอ้โหตัวนี้ นี่บ่ต้นดีส้นเนาะปลานินปลานิน ปลากิ่งใหญ่ครับตัวนี้ครึ่งโลเลย
ตัวอยู่ทั้งดอกตัวผู้สูงใกล้
พี่ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
เว้ยตัวทั้งดอกตัวผู้สูงใกล้หน่อย
มันจับเพื่อนตัวหน่อย
ตัวโลขึ้นมามาของหัวอยู่
เนี่ยก็มันยังออกกันเลย เหยียบ
ไปอยู่สองสามต้น
ป่า
กูครับพี่น้องครับตัวนี้ใหญ่แห้งครับเด้อ ตัวนี้เอากับใหญ่แห้งคือกันครับ
เอากูโอ้ย
ใช่กูปลานิ่มเว้ย
เพิ่นลงไปอีกแล้วครับ โอ้ยบัวตัวหน่อยเลย
เอาซ้ำๆอยู่เอา
เอา
มาโอ้ย
ไปตัวนึงจะมันหลุด
โอ้ยปลาตัวนี้มันแนวไหนของมันก็ดีนี่เด็
ตัดเสียบตามสนามคนเอาเลยเอา
ให้ป้าไปบุก
ไอ้หลัง
นี่ป้าทั้งถ่ายจากได้ป้า อู้คุณลงเหรอ
มีแต่ป้าล่ะบ่มีหยัง
เดี๋ยวรอเบิ่งปูที่ได้ป้ากันแน่นายแฮสามคนพอ
มันจะตั้มข่อยแห้งแท้ข่อยสีลงอยู่ตา เบ้ย
สามคน
ตีหนอ
เดี๋ยวครับถ้ามีคนมุดดดเหรอครับ
แดน ตัวหน่อยนะ ตะกี้เขา
อ๋อแต่บ่ได้มา
นี่
อ้าววันไหนจะต้มแบบใส่นั้นเลยใส่ไม่เกือบครึ่งโลเลย
เทียมขึ้นหลายเดี๋ยววะ
เอามาสามตัว
อยู่ปุ่มเดียวดิ
เอาไปเรากำลังป้าไหลเขาไหลเขาเลย
เอาเห็นหมดทีเดียวเลยบ่
อันนี้ป้าค่อยล่ามเนี่ยพี่น้อง
ไปหมดทีเดียว
ลำใหญ่
เออ ของแท้ที่เก่ง นี่ตัวกลางตัวนี้
เดี๋ยวปบ
อู้หูไปเหรอเก่งหูไปหมดเออ
ดาบไอ้
ไปมุมเฮียเหรอ
เต็มพอดีอยู่นี่
มันงุด
ติดลงมาไปเอาทำงานไปนะ
ตัวน้อยๆเหยียบตื้อก่อน
จับป้าจะแอบมีหัวโตนี่ตัวเอาตัวไหนปล่อยเด้อ
เสียงหน่อยเว้ยรูปลับรูปลับ
โอ้เอามาได้ขึ้นมาแต่โตไปอย่าง น้ารุ่นนั่นนั่น
เอาตัวรุ่นนี้ก่อน
โอ้กิ่ง
คนแอบ ว่าเดี๋ยวตัวพี่บ่ว่าตัวไปมาเดือกูแยกยอเว้ย
ไปยัง
ก็เสียมหน่อยหลาย
เก่งกันละ
ปะเก่งบอกว่าแต่พอปะนินตีเด้อคน
คนนี้แอบมีหัวเลยจับตัวนี้มันตัวบ่เอาบ่
บ่เจ้าของ
นี่ปลาเชื่อมตู้ปลา
มาเดี๋ยวโอนไพ่เบื้องทางไหนครับลุงต้องกับลุงหงอกลุงต้องเนาะตัวใหญ่
บ่เอาตัวหน่อย
เสียงไหวเลย จับ
ไอ้
แต่เรานี่แหละ
ตัวละ8 ตู้
เดี๋ยวพาส้มมึงเวลาโต
แต่ว่าปลาเก่งข้างแหก็อยู่เลยปลาเก่ง
กำลังจับตัวหน่อยตัวใหญ่มาสูนเพิ่นว่า
ใต้เมื่อผู้ใดสุกอันนี้ออกเลยเนาะ มาเก่งก็ลอยขึ้นมาติด
พี่อาญะอยู่พี่
น่าเป็นว่ากิ่งไง
คือยังเอเลยอยู่คือเก่าอยู่เว้ย
เอา สุดท้ายเลยกันแล้ว
เอาตัวตัวจับตัวนี้ตัวนี้แม่น
ที่อย่างจะมีพูดว่ามีตัวหน่อย
เอาลงเลย ตัวใหญ่นี่บิ๊กๆนี่
เป็นหยังยังให้กูติดตัวน้อยแต่ว่า
เนี่ยอยู่ว่าต้องหมุนตัวไว้ต้อง
เก่งเกิดขึ้นให้กูตัวน้อย
เป็นหยังยังให้กูติดตัวน้อย
โอ้ย
รุ่น3 นิ้ว
ใหญ่แฮะ
อุ้ย
นี่ยังอยู่
มันก็โปกหัวคนที่
โอ้
โอ้ยหมูป้าอยู่นี่เว้ย
ป้าน้อง
มุมแหครับส่วนของนาแห
ป้าต้องเว้ยบ่เอา
โอ้ยมาไทยแม่บักใหญ่หนึ่ง
ดีฮะเดี๋ยวป้าคุลับ
อ้น
ฮะ
ขนาดอยู่ในนี่นี่
ไปยัง
นี่แห
เดี๋ยวไปยัง
แหลอย
ว่าไทยแม่บักใหญ่หนึ่ง
อยู่ข้างนอกเลยนะ
นี่
มันต้องออกบ่เบิ่งเว้ย
โอ้โหไทย
แต่มันเนาะ
ทางนอก
ออกเบิด
ออกเบิดดีก็เป็นว่า
ไหนป้าบน
กูรู้ไปกูเลยน้องปุ๊กล่าม
ป้าบน
กูจะไม่ได้กู
ไทยอยู่ทางนอกนะครับด้วยตัวนี้อยู่ในกอนเนี่ย
ตอนที่ถ่ายเลยนะ
เริ่มจับของหน่อยแล้วพี่น้องประสูตร
ปลาสูตร <laughs> แต่ขาด่างอยู่ ปลาจนจีจวดครับ
ว้าย ว่าแต่ปลาคอ
จนจีจวดครับ
จวดจวด เร็ว เยี่ยมเร็ว
เฮาลุ่นตามภาษาน้ำตื่นนะครับเด้อ
โจโก้หัวลำแหลม
ป้าต้องบ่เอา
โอ้ นี่ปลาขอตัวหนึ่งอ้าว นี่ปลาขอตัวหนึ่ง
ปลาคอบ่
เอ๊ะ
นี่อะไรล่ะปลาแข็งแรงพี่น้อง
แยกปลาโอ้ปลาแยกปลาขาว
เนี่ยแหจะยังกุ้งวาบอยู่เลย
ปุ๊กกับที่ป้าอยู่หันเนาะ ก็เบิ่งเจ้าอ้น
ฮะ แน่
เอา
ไปเอาให้หมดไปเอาให้หมดท่าน
ไปไทยไม่อีกละ
เอาเมื่อสักตัวตี
นี่
ไปไทยมีอยู่แต่ทางนอกโอ้โห
นี่บ่วิ
นี่อย่าปลาแยงเด้อมองนี้เด้อแท่งขาวกันเนาะ
ลอยลงป้า
นั่นแหละปลาต้องตัวนี้ ก็คิดว่าออกมาจังได
นี่แหละมาตัวเตียวไปยังบ่ได้ไปไทยบ่โต เที่ยวนี้ตี
คือว่าพอดี
นี่ตัวสุกออกเนี่ยมา
โอเคอุไปคุลาหมดนะคุลา
ไปไทยมอกับพันโตกันแล้วมอไปอยู่ในก่อนหยามาอยู่ในก่อนจองสิล่ะ
หากมันจ่องหากหลายหากดี
ป่าเนาะ
เอ้ยปลาแยงแท่งขากูเลยครับตัวนี้
ไม่รู้เว้ยเลิก
ก็เสี่ยมเดียวเนาะ บ่ต้องให้บ่
ไหนแฮะสองคน
ยังจะม่วนคักแต่เอาออกบ่ได้
เอาออกยากอุ้ยให้รับไปเก๋
ป้าเนี่ยก็ดีแน่แต่ว่าป้านี่วะ
ให้
แห่อันนี้แห้ง
ป้าเอียน นี่ก็ดีแน่ไงป้าเอียน
เดี๋ยวก่อน
นี่เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ป้าเอียนวะ
ก็ต้องนี่ก่อนก็ต้องแห้งแต่ไว้
เดี๋ยวสำนึก
ม่วนแห้งมัน
ไปหาตัวเหลือวุ่นๆอยู่เลย
นี่ละเรียน
เราไปเฉลย
ปลาเก่งครับ
โอ้ยอย่ายามแห้ง
แต่หาปลาทางนอกได้ดี
ยามแห้งคุณน้อง ดีว่าได้
ไหนมาสองตัว
ได้ซองแล้ว
ไอ้คนปลาส่วนปลาอย่างยาวๆอยู่หมู่นี้
เดี๋ยว
ปลาหลายพูด ตัวลุ่นเท่าๆหลายอยู่
โอ้ยตัวหัวเว้ย
เขาเรียนได้เขาสู้กับแม่นเลยเด้
เดี๋ยวปลากา
เอาไปแกล้งบ่
เอามาใส่
เอาเบิด
ปลาก็กินมันเลย
หาเอาในหันนี่หมดเลยคือได้มัน
ปลาลอยออกเลยกินได้ของเก่ามือสองเลยนี่ เอาสองคนไหนเฮ้ ถือว่าเมืองใต้ยังคือจังอยู่แต่ในหมองเดียวแท้ ขึ้นมาแล้ว
ต้อง
ปลาต้องกับไข่ครับ
เอาไปบอล
ต้องอีกวะ
มันถืออย่างนี้ป้าลูกอันนี้มันเอาประทัดมันบ่เถีย
สู้นี่
จับปีนเลย
ไปสู้หลายไปหลายเพื่อ
นี่อันนี้เอียงอันนี้นี่ปลาต้องผมว่าอย่างนี่
ป้ายังเอา
นี่ต้องงามอยู่นี่
นี่มันถืออยู่บน
นี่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 จอกนี่หนักมุมมุม
จะปลา
ไหนอ้นเยอะ
มีจะปลาเปีย
มันอยู่หันนะ
มันดีว่า จะลอยเขาเตะอย่างนี้
ป้ายัง
เออนี่ก็ต้องไงกันนี่
ยังปรุงเรงอยู่เดี๋ยว
ได้ปลาบนสุคนเลยครับตอนนี้แต่ลุงต้องนี่จะขึ้นก่อนครับปลาต้องละ เก่ง แต่บ่เห็นปลาต้องป่ะ
บ่ปกติ
นี่ปลาต้องนี่นี่นี่ นี่
ของมากเขาเว้ย
ได้เขาว่าเขาบอกงมประเด็น
กลับมาสองครับปลากิ่งทั้งสอง
สามหนึ่งมั้ง
สาม
ไม่ใช่สาม
โอ้
ปลาตัวนี้เฮ้ย
ไปบุญมาหาอดแล้ว
นี่เชื่อมยังอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปเชื่อม
อันนั้นป้านี่จับบ่เบิดไงครับปลาหน่อยมันก็ไหลกัน อันนี้เป็นปลาต้องไงครับ ตรงงาม เอาเดี๋ยวปลายัง
ปลาตก
ตองกัน
หลายตัวเราปลาตอง
ตองครับงามๆอยู่ครับ
ปลาตองกับปลาหน่อย
ดีดีหลายตัวเลยปลา
ปลาตองตัวนึง
นี่
ปลาหน่อยตัวนึงแถม
ตอก
มันสอนกันอยู่ในโกนอยู่จำหนัก
ตอนนี้ได้ป้า ถึง3คนครับลุงต้องมาจดแล้วลุงตอกเหมือนสิปลาตัวใหญ่เลย
เนี่ยยังปรุงเลงอยู่เว้ย เนี่ยมัน
จริง
แบ่งให้
โอ้โห
แต่ไม่ใหญ่อยู่หรอก
มาอยู่ได้จังใด
แบ่งให้ไผ
แล้วคนจังใดจังบ่พอเอา
แบ่งให้
ตอนนี้เป็นปลากิ่งใส่ไงเลยครับ
ลงไปเท่าไหร่
อ่ะ
ไปหาเจ้า
โอ้ยใส่นี้ยังจะอยู่อยู่ครับแบบหลอด
ฮะ มันปุ้งอยู่นี่ยังวะปุ้งเลยอยู่เพียงหัวเข่าอยู่ป่าอยู่
หลอดมาได้จังได ว้า แสดงว่าปลาอยู่มุมนี่ละ
เอาเงี้ยแล้วเขาเงี้ยตัวนี้ไปเหยียบมันเลยว่ะ
แทงขาอุ่นแล้ว
เหยียบขาอ่อน
มันแทงอุ่นแล้ว
เหยียบกันจะเป่า
ไทยไงครับ
ก็ต้องหลายอยู่เนาะ
อันบ่นอนบ่ไป
ขาดเลย
เอ้า
ไกลเลย
ลงอีกแล้วครับมองเดียวเลย
ไปเยี่ยม
แหนปงเลงอยู่เหยียบลง ยังหลายอยู่ป่า
หลอดเบิดเว้ย
เอาไปแกงจับแบน
บ่ต้อง
เอาไปแกงกินได้
ลุงหงอกลงอยู่แถวใหม่นี่ครับ
ป้าอีหยัง
เสียมบ่
นี่เอาใส่ตา
ก่อนเว้ย
แหไว้บ่ยอมออกเนาะ
ดึงออกมาเบิดเป็นโตๆไปเลยเด้อ สนใจจับแต่ของเก่าเลย
ปลาเสี่ยม
เสียมเดียว
ปลาเก่งรู้ไปคุณเลย
เสียมบ่
เชียบเอาเนี่ย
นี่ปลาเสียมปลาสิมุดอยู่ป่ะ
โอ้ยอย่างละอันนี้
เอาให้นะ
เอาให้นะ
ถือปลาสองมือ
ใส่ละเอาให้แน่บ่โอ้ยลำบากเลยเป็นลำบากเลยไอ้กูบัดนี้
ไอ้ปลาเก่งไงอ่ะ
มือนี้ก็ถงดิ
เลยเป็นลำบากเลย
กูต้องบอกออกมาดิ
อย่างเงี้ย
ขามืออยู่
น้องก็ลงเนี่ยไปตัวละไอ้
ดีครับจับปลาไทยข้ามืออยู่ได้ดี
เออเงียงนี่แหละแนวแท่งคน
ขันบ่หักข้าขาเตือนหรอวะ
โอ้โห
ครับสองคนนี่เพิ่นลงแต่หมองนี่แหละครับป้าค่อนข้างหลายเลยครับติดมุม
ปุ้ง
ป้าติดมุมครับ
บ่ต้องกิน เอาวันนี้บ่นี่ นี่บ่นี่
โอ้ลูกมาเนาะปลาโอ้โหเนี่ย
ไทย เอาไปยังเก่งที่ละ เสียม
ผู้ลูกมาออกแน่
เอาให้ได้มือนึงก็จับปลาไทยมือนึงเอาปลาเกี่ยวทั้งนอกเลยเว้ย
บ่ได้งวกตัว
คุยลาม
มันก็มาอยู่นั่น
มึงทีละ
นั่นน่ะจับไว้ทีละจับไว้จับติดออก แม่มันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวแนวใด
ไปบ่ได้
คนสิมันจะได้กับมันจน
เด้อ
โอ้คนเราจึงเห็นมาลอยไปเพียง
เออไปจกนี่แหผมมา
โอ้ยเนาะ เป็นเฮ็ดหยังก็ผิดเว้ย
ลงสองคนเลย ลุงออกเงินหนาแฮะก้างแฮบ่ได้ทอก
อยู่ที่ก้าน
นั่นมือสับแม่งเอ้ย
เก่ง
โอ้ปลาเก่ง
โอ้เหมือนนี่ปลากุหลามหลายอยู่เลย คือมันแบบโอ้ ปลาเก่งมาเรื่อยๆแล้วครับว่าแต่สิเบิร์ดครับมาเรื่อยแล้ว ตอนนี้ผมมีท่าที่ว่าสิเบิร์ดเลยว่ารู้สึกว่าจับขึ้นตลอดสายเลยเด้ ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายเลยครับนี่ ป้านัง
เสียบเว้ย
สองเสียมโอ้สองเสียมหนึ่งตองหนึ่ง
อันนี้แม่นอยู่บ่
ปล่อยเลย เอาพันมัน ต้องครับ
เพิ่นสิว่าเอาปล่อยไว้จับแน่มันตกข้างจับ
ไม่เพลูกมัน
เออตกละตกละบ่โยนไป
โยนตัวไอ้โยน
ปล่อยปลาหน่อย อ่ะครับลงไทยแหสองคนครับ พากันหยอกอยู่แต่หนาแหดนๆไปเบิ่งไทยแหเบิ่งบ่นี่
ปลาต้องน้อยเว้ย
แน่
โอ้ย
ตัวหน่อย
ปลาตายแหงมีแต่ปลาเสื่อม
ตัวนี้ปลาเสี่ยมบ่
ครับลงอีกแล้ว
กันเห็ด เหยียบปลาเสี่ยมใส่ขี้ต้มไว้บ่เอาติเนาะ
อุ้ยนั่นปลาหยังไห้
แน่เอาบ้างผมไปนำ มัน
เป็นตาปลาสู้นี่
ไทย
โยนน้ำมือแต่มันนึง
นะ
อยู่กลางเห็ดอยู่กลางเห็ดปล่อยเลย
มุดแต่แน่
บ่เคยจับเดียวหัน
มุดแต่แน่
นี่ลาโต้ได้อยู่นี่ป้าหน่อยนะที่จัดปลาเสื่อมปลาอย่างนี้ได้หลาย
มุดแต่แน่
ปลาเสี่ยม
ไอ้ละไอ้ละไอ้ละเรื่องนี้จ่อย โอ้พี่อย่างอยู่กลางแหโอ้ปะต้องปะจิตที่หน่อยเนาะ กลางแหโอ้หมอนี่
โอเคเอาออกเลยโอ้ยว่าเดี๋ยวจับปลาตองเลยครับอยากจับแต่ปลากิ่งมันกำเต็มมือดิ
เอาอ่อยเฮาแนวจับปลา
ลาม
เดี๋ยวมันว่า กระจังว่าอยู่
จับปลาอยู่
กำไปถึงน้ำ
ปล่อยไว้พูดตักก่อนนะ
แย่ง แย่งแท่งนะครับ
นี่
ปล่อยก่อนนะ
แย่งแท่งละ
มันมีแต่น้องได้อายอยู่นี่นะ
ปล่อยนี่
แย่งแท่งไปแล้วครับ มีลุงต้องครับลุงผู้เดียว
มันเป็นปลาไทยมันดีดมัน
ปลาตัวนี้หน่อยปลาตัวนี้หน่อยบ่เอาเลยตัวนี้ เอ๊ะ
ปลาอันต้องหน่อยมันก็
ยกไว้แนวเลยตัวนี้
เลือกเพะ กลางอยู่กลางแหเลยตัวนี้
กลางแหกัน
ปลาเก่งตัวนี้
มันเหลือแต่ป้าหน่อยเอาได้ปะนี่
ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมอยู่กลางแห
น้องออกเปิดโต้เด้ออย่าปล่อยไปเด้
ปลาเสี่ยมเอาก่อน
น่ะมันเหลือแต่ปวกปลาเสียมไปยังก่อนละ
ปลาเสี่ยม
อ้าวมันปลา ต้องนี่
ปลาเก่งตัวย่างอยู่หลังปลาเก่งก็ได้
มันจะเหลือแต่ปลาหน่อย
เนื้ออ่อน
อันนี้ปลาอย่างยังบ่ยังบอก
เดี๋ยวไปไก่เขาได้เขาโจ้
เหยียบตรงนี้ใต้คอรอเขา
อ๋ออยู่ใต้ดันขึ้นมาเลยที
มันปลาตองตัวโยนไปบ่หรือไปยังหรือปลาเสียม
ใช่ไอ้
ดันดัน
ไล่มัน
ไปยัง
อู้แหยังปุ่งอยู่
น่ะหมดแล้วครับรอเลยมองนี่ ลุงตอกหูซื้อว่าสูแต่มองนี่อย่างเดียวเลย
หมองเดียวเนาะ
หมองมันปุ่งเลย
หูซื้อว่าลงมองนี่ได้หลายตัวเลยคุณสังเกตบ้างดิ
สามารถอยู่ในไม้มุดดีสามารถจับไม้มุดดี
ไทยไงครับ
ไม่ตัวนี้ บ่ว่างเลย ว่างคือกัน
เสียเลย
เสียตัวนี้
หัก
ปลาแข็งแข็งหมาเลยบด
ของด่าง
ดันใส่
จะใต้ถึงมันสิปักของคน
เสียมน้อย
มันอยู่ได้
ปลาเสียมนี่ได้หลายเด้อรู้สึกว่าจับ
มีหลายตัวอยู่
มีเหลืออยู่
มันตัวน้อย ปลาน้อย
ไอ้บ่แห่ทีมาเนาะ
เจ้าเห็นปลาน้อยมันเจ้าก็บ่เอาของเดียว
ไอ้ กลางแหเลยกลางแหเลี้ยวได้ละ ลุงงอกลงนี่
ปลาเสียม
บ่เห็นฟองขึ้นเลยโอ้นี่นี่ครับนี่อยู่นี่
เขาเหยียบบ่เห็นกับว่าเขาว่าเอาได้เย็นนี่
โอ้ย
แม่นี่จะเลยเกี่ยว
ปลาใหญ่
คนก็เริ่มเฒ่ามากกับจังสันตัวกับพ่อแต่ป้าหน่อยจังนะ
เหนื่อยลงออก เพิ่นลงแต่แถว
ว่าบุ้ง
กลางแหมันสิยากแน่อยู่
มาแถวนี้เปลี่ยนแล้วเฮา
น้อย
ปลาตองหน่อยนี่ตัวนึงไออยู่นี่ด้วย
เออกับมันน้ำปลาเสียม
นี่ตัวนึงได้ไป
แต่ก็ไม่จะไปเสีย
เออปลาเสียมหลายเลย
ปลาขาวกินได้ปลาปกินอยู่
นี่คือบ่มือเจ้าของ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่
กำเงียงอยู่วะ
ไปน้องไม่เหยียบเก็ดแจกน้อง
นี่เอาให้แก
ครับสองคนลงหมองด้วยกันเลย
เหยียบป้าจุดใต้เลยตัว หลายที่หลายก็เหยียบจุดใต้ถึงเลยตัว
พี่ลุงตอกลงมุมนี้อีกแล้วครับ
ไปทางไหนดืดๆกลัวปลาไทยทีนี่ ขันเหยียบ
หน่อยกว่าเก่าครับ โอเค
มันจะหน่อยลงกว่าเก่า
หน่อยไปหน่ะ อ้าวปลาตอง
หน่อยจังไหนตัวใหญ่เบิดล่ะเลยจับ
ตอนนี้รอลุ้นไปเรื่อยๆครับว่าจะมีแบบโตปลาเก่งหลุดมาบ่ ครับเบิ้งครับ
เบิ่งว่างปลาเก่ง
แต่ปลาเก่งเบ้าอีดีแล้ว
ยังเหลือแต่ปลาเสี่ยมละกันยัง
ตอนนี้เหลือแต่ปลาหน่อยนะครับเด้อ
ไหนล่ะ
คนต้องมีสูนแบบเสะเดือเสะเดือแน่แหละ นั่นแหละ เบิดแล้วเบิดแล้ว
จังลวงถึงไม่จังห่วยเลย
ปลาไทยเนาะ
โอ้เอาทีละสองเลยตัวนี้
มันสองตัวเลย อย่าจับมันตัวเดียวหลายมันตัวน้อย ปลาเสี่ยมต้มแซ่บเลย
ผู้พายเรือไปใครหันเลยไปไปที
ไป แต่เบิ้งบ้านที่สองต่อเนื่องนะครับเพิ่นว่าจะเอาฟังพุ่นฟังริมหวยเลย
กันเอาลูกหลือ
นี่วะนั่นน้ำๆเป็นน้ำๆอยู่เลยนี่เป็นน้ำๆอยู่ หัวฟูอยู่
เสี่ยมขางพุงเลยนี่อยู่เลย
อยู่กลาง
หัว หัว ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอเบิ้งวันที่สองครับเดี๋ยวไปตุ่มแหขึ้นเลยสิได้ปลาหลายสำไหน แน่ๆลงสู้เอาเบิ้งวันที่หนึ่งก่อนเนาะ ไหนเบิ้งผลงานวันที่หนึ่งครับนะมาครับพี่
เป็นกระสันอยู่ตัวล่ะ
ว่าบาซูนในหยังพ่อโตบาซูนด่างซูนหยังพ่อโตก็ได้หลายเด้
10 กว่าอยู่
อันนี้คือวันที่หนึ่งนะครับเด้อมานี่แหละไป จะไปเบิ่งวันที่สองครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวไปตุ่มปลาขึ้นเลย วันที่สอง บ่มีปลาใหญ่บ่มีปลากิ่งปลาหยังเลยเด้ มีครับตัวหนึ่งครับโอนเอาขึ้นไปแล้วตัวหนึ่งนะครับเด้อ อันนี้เป็นปลาเขากีปลาหยังไปเลย ตัวแค่ แต่ว่าเห็นงามอยู่เลยบ้านนี้
ต้องอะไรปลาไก่กัน
วันที่สองครับมาเบิ่งผลงาน
ขึ้นมาเงาะผมปัว
นำเบิ่งปลาครับ
ก็ตะกินเลย
มีแต่ปลาเขาเกียอย่างเดียวโอ้โหว่านแถมก็คือว่านแถม เบิ่งบ้านแถมคือบ้านแถมมือเรา
เห็นยังบ่
เอาใส่เรือแล้ว
เด้ก็ใส่ไปตัว
เอาออกใส่เรือ
ให้เป็นตัวลงรางแล้ว
นี่ครับนี่
ตัวข้างใน
ได้แค่เป็นเมนู กินข้าวอื้อซื่อเทกับข้าวอื้อซื่อ นี่ครับเด้อวันสองวันแถมครับ
หอบขึ้นใส่เรือเลย
ใส่กระสัง
จับปลามาใส่
เขากินข้าวเกี่ยวผู้หญิง
โอ้ปลาหวานถึงหวาน
มันอยู่ไหนผักจุ่มมูลคน
อ้าว
มันแสบเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับมากินข้าวครับ
บวงเก้าไม่พุ่งเนาะ
มันนี่กินได้กินข้าวค่ำเลยมันนี่
เอาเนี่ยพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้ต้มปลาคอเห็นบ่นี่
มันตาหวานพอดี
เบิ่งติล่ะ
เอ๊ะปลาคอขึ้นมาโอ้โหปลาคอเพิ่งตกจับเนาะ ยังไหวปลาคอขึ้นมาไหน
เอ้ยนะปลาคอคนปลาคอใต้คนก็จับเนาะเอาไปเขาแน่นำ
ปลาคอใต้บ่มา
หมกเพชรหมกเพชร
ไปยังเอาผักดอกใส่หลายจังคมเถอะวะ
ไปจำได้ขนกเลยป่าจำได้ตัวรุ่น
ก็เกินไปในหลวงนอนนะอีหยังจังยากแค่พอกระเด้าของแท้
เขาบ่ได้ยากแล้วบ่ได้ใส่ได้ล่ะ
อย่ามาตัวข่อย
ไปใส่ย่ำไหลเขาหาบ่ได้เอา
มันตกลง
มาฟาดปูลงใส่อย่างนี้
มันตกลงยังมัน
พี่น้องเอ้ยอันพะยังงอกไปบ่ได้ใหญ่เราได้กินข้าวน้ำเด้อ หนักเลยไอ้นี่ผักกระเด้า
อยากได้บี้แตก
นี่ไม่น่าพูด
มันก็สดน้ำเจือบ่ยัง เราบ่แตกก็ได้
สุไปสมาลินเฮามันกับปรับเขาเอง
ครับผม
มันนั่นคมกว่านี้
มันเหมือนผักกระเด้าแก่
มันไปกินมาเดี๋ยวพอดีเองมัน
เป็นจังได๋อันนี้ตัวเว้ย เป็นจะกินบ่จีจั่วตัวนั้น
จะช่วงเลยแล้ว
บ่ถอยออกก่อนเว้ยจากหมากเพชรเขา
มันจะเก็บมะเขือนี่พูดมันอยู่ของเกียงตาใส่มันมากหรือบ่เก็บเก็บจะมาอยู่ไทย
บ่เฮ็ดบ่สั่งย่างหาเลาะสวนคนอื่น
บ่สั่ง
ว่าที่ประตูปากมัน
จะหารอแต่ รอถึงกูบ่ดอกรอแต่ปากกระเด้า มึงเสาร์ว่าสิเก็บมาให้อยู่เก็บมาไว้อยู่
บอกเขาปลูกใหม่นี่หั่น มันกำลังปลูกยอดนี่พ่นเลย
มื้อนั้นเก็บ มือเท้ามา โอนปริมาณเก็บใส่อันนี้มาเลยใส่ถุงผ้ามันมาเลย
อันนี้ก็หูแล้วว่ามองมันบ่มีเนาะ
นี่เลย
โอ้มื้อนั้นได้ไปหลายเติบอยู่เด้ บ่น้อยเลยปั้นกันดอกแล้ว
นี่สำคัญนี่ล่ะ
ได้หลายกว่านี้อยู่
บ่
เมื่อใด
มื้อบ่ได้มาถ่าย
พากันมา
เบิ่งจากกระสังเอาตีมันเครื่องกระสังมัน
สำคัญนี่ละสำคัญนี่ละ
บ่มีปลาไทยหลายนี่
ปลาไทยคนละ3 โต ปลานิ่น2 โตมันก็เป็นหลายซื่อ
บ่ไปยังเดียว